เอาเด็กได้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เราวันนี้เรามาเดินตลาด คลองถมหนองสองห้องนะคะทุกคน วันนี้พาน้องเซฟมาเดินตลาดคลองถม น้องเซฟมาเดินตลาดคลองถมเหรอครับ อืมไป เดินดูเลยครับ อันนี้มีโตไข่ปะคะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวกลับมา มาย่างเบิ่งตลาดแลงหนองสองห้องค่ะ มีผักติ๋วนำ
เปรี้ยวจ้า20 บาท
พ่อนาถึงไหนแล้วลูก ครับ
อยู่ที่เดิม
ครับ เดี๋ยวมายืนรอตรงนี้ครับ สมป้าน้อย <laughs> สมกุ้งจ้อมกุ้งจ้อม ได้แล้ววะ คนกำลังตั้งกระดาษไอ้ตั้งตลาด ฮะ ไหนบอกว่าจะทำเอา เอาผัดไทยไหมเนี่ยผัดไทยไปให้พี่แก้มไหมเนี่ย อ่ะไปเดินไปเดินไปก่อนลูกไป เดินไปทางไหนทางนี้เนาะหรือไปทางนู้น มีอะไรปลา ปลาหมอ ปลาหมอย่าง ปลาเข็งไงปลาเข็ง โอ้ ปลานิลตัวใหญ่ เอาไหมสักตัวไหม เอาตัวหนึ่งอ่ะโลหนึ่งอ่ะ เอาตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวไหน
นี่นะ อืม
2 โล 70 บาท
70 บาท ใช่ครับ ไปฝั่งนี้เป็นปลาเผา ปลานิลเผา ปลาเดินไปต่อ เอาตังค์ทอนเรื่องอะ นี่ไงดูกับน้องเซฟหน่อย มีขนมมีผัก มีปลาขาย ขนมเค้ก มีขนุน มีปลาทู นี่ก็จะเป็นร้านยำ
40 บาท นี่ 30
มีไข่มดแดงด้วย <laughs> มีผัก มีไส้กรอก อันนี้มีแมงทอด ปลาหมึกย่าง มีหนูด้วยนะคะ หนูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ แมง 50 บาท
<laughs>
ปลาเนื้ออ่อนมี ปลาขาวมี
มีแมงด้วยเหรอ
เขียดแดดเดียวมี 50 จ้า ไข่ใหญ่ๆ
เอาไหม
ไปขั่วไปทอดได้เด้อ มาได้ขั่วไปทอดนะ
เออ ไม่มีไข่บ่ค่ะ
มีค่ะ มี
เอาบ่ เอาไปกิน
ไปขั่วไปทอดได้ เอาห่อไปกรุงเทพฯ ก็ได้จ้า ข้าวนึ่งสุกแล้ว ไม่เน่าไม่เสีย
พ่อนาซื้ออะไร เอาให้ด้วยได้ไหม เอาเป็นปั่นเหรอ ไม่เอา ไม่เอา เอามะพร้าวปั่นนมสด มีหอยแครงด้วยนะคะทุกคน นี่หอยแครงลูกโตๆ เอานี่ เอาเป็นแบบนี้
เอาโลนึง
เอาโลนึงค่ะ
ลวกไหมครับ
ลวกค่ะ ลวกแบบ เอาแบบ
ลวกไป
พอดีค่ะ ไม่แดงมาก
อ๋อ
ลูกโตมาก อ้าปากเลย ลองจับดูสิ
ป้านางครับ
อะไรครับ
ถ่ายนี้ให้ผมด้วย
นี่ไง โตไหมคะ ลูกโตๆ เลย อันนี้เป็นไซส์เล็ก นี่ไง อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
30 บาทครับ
เอาอันนึงเนาะ
เป็น 200 พอดีครับ
ได้แล้ว เดี๋ยวซื้อที่เปิดด้วย
ครับ
ไป นี่เป็นปลาเผา ฮะ
ร้านนี้ไปซื้ออยู่ครับ
ใช่เหรอ
เออต้นไม้มันสวย
ปลาตะเพียนไข่ ไข่จริงๆนะทุกคน ดูไส้มันข้างใน
เนี่ยเอาไปใส่ได้
เออ
นั่นแหละ ลองอยู่เลย
อืม เอาสักถุง เอาถุงหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บมาต้มเอง หรือเอาที่เขาต้มมาแล้ว
เดี๋ยวทำอะไรก็ได้
ลำละเท่าไหร่นะที่เขาขายอยู่ตรงนั้น10 บาทเหรอ
ไม่รู้ เอาห่อหนึ่ง
อันนี้เป็นพุงปลาช่อนนะ ปลาโลด
10ค่ะ 5คำเดียว จ้ะขอบคุณนะคะ
อืม
นางเลย ครับ
ครับ
มีกุ้งร้านหนึ่งที่
นี่กินเนี่ยเอาดูเดี๋ยวนี้อันนั้นมันหมดแล้วลูก
ใช่ไหมครับ
ครับ
มีกุ้งร้านหนึ่งอะครับ
อยู่ตรงไหนลูก
ผมไปซื้อตลอดครับ แล้วก็มีปลาหมึกไข่ด้วยอะครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
เอาไปสิครับ
ครับเดี๋ยวผมนั่งห้าง
ครับ
เอาเลยถ้าจะเอา
เอาอะไร
กุ้งกับปลาหมึกนะ
อ๋อ แม่เคยกินปลาไข่ทอดหรือยัง
ทำอยากกินหรอ
ไม่แม่เคยกินหรือยัง
กินแล้วแหละตอนไปอะไรตลาดเนี่ย
เหรอ น้องเซฟรอก่อนลูก น้องเซฟอย่าเพิ่งเดินครับ ไอ้เดินเลยครับ
เดี๋ยวไม่ต้องไปฟังนู้น
ไม่เป็นไรเดินไปตรงนี้ก็ได้ลูก แค่แบบฟ้าปิดอ่ะ
เออ
ไปเบิ่งที่ไหนมันมีบ่
น้องเซฟ
น้องเซฟกลับมาก่อนลูก ของอีหยังก่อน
เทคโน
หารุ่นไหนคะ
ของเทคโนมีบ่ค่ะ
ไม่มีเลย
เทคโนมี
<laughs>
ใช่
เทียมรุ่นก็บ่ได้วะ เออ
น้องเซฟจะร่วงน้องเซฟ น้องเซฟ
เอาได้แล้วค่ะเราเดินทางกันต่อ
น้องเซฟถือดีๆ
มานี่มาลูกมาเอาพ่อหอยมา พูดเนี่ย
นั่นเที่ยวน้องเซฟเที่ยวนั่นกับน้ำอ่ะ เที่ยวนั่นก็ได้คนเดียว
เออไปไปไป น้องเซฟจะพาไปทางไหนต่อครับ เดินนำเลยครับ แดดร้อนอยู่เลยนะคะทุกคน แดดแรงมาก แดดตอนเย็น อย่าเดินเร็วครับ ฮะ
เพราะมันเผาดูคนหนึ่ง ในร้านมันมีบ่
ไปเบิ่งที่ล่ะ
เล็กน้อย
อันนี้ขายอะไร ขายปลา
น้องเทป
ตักทีละตัวไม่จับตักใส่ขันเลยตักทีละตัว
มีปลาคาร์ฟ
ถ้าตั้งงั้นไม่ได้ค่ะปลามันจะโดนปลาตายต้องลอยไปแบบนี้ค่ะลอย
อ๋อ เออเอามาเลยตัวนี้
จ้าลอยไปเรื่อยๆค่ะตักจกลงนี่มันถูกปลาปลามันตาย ลอยไปเรื่อยๆตัวไหนไม่เอาเราก็
มีไหมร้านนี้
ไม่น่าจะมีสั่งให้ไม่ได้
เออ
สั่งให้เจ๊มาฝากครับ
อืม
ขายของ จำถูก
ไม่ซื้อย้อนอีอันที่มันนั่นอันให้ซื่อ
แม่มันเฮ็ดให้ดีเอาให้กูยิง
เฮ้ยบ่อยากเว้าบ่ได้เขาของอันนี้ มีร้านเสื้อผ้าเด็กชุดชั้นในกางเกง
มันเซฟ ภาพเกิน
ร้านเสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะทุกคน วันนี้น้องเซฟพามาชมตลาดคลองถมบ้านน้องเซฟ ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ผมไม่ได้ใส่นาฬิกามา
เหรอ
ทำไมไม่ใส่ล่ะครับ
ผ้านิ่มดิ ว่าสองตัวเสื้อ ทำไม ไม่ผ้านิ่มเหมือนที่เราใส่อ่ะ
เหรอ
เออผ้ามันนิ่มเลยมาจับดูสิ สองตัวร้อย เอา
หนักไหมที่เขาเดินมา
ไปเบิ่งอันนั้นก่อน ไอ้ขี้เหล็กอะไหมคือสิต้มมาเองสิคือสิเอาน้ำเพิ่นเลย
นี่ อ๋อเออ อันนั้นเพิ่นรถ
เออข้ามไปเก็บเนาะ
น่าเก็บไป กินโลด
ไปแกงกินเลยมียามอันนั้นบ่เขาใส่อีหยังแน่ล่ะ ใส่น้ำยานางอยู่บ่ คือบ่ใส่
ใส่เลย
บ่เคยแกงเลย น้องเซฟจะพาไปทางไหนต่อครับ
ทางกลับไงครับ
รอ
ทางรถเราอะครับ
น้องเซฟมาพาทัวร์
เนี่ยมานั่งนั่นหรอ เธอกินเล็กกับน้ำยานั่ง
อืม
353 โลร้อยได้จ้ะ300
อันนี้เป็นร้านข้าวร้านขนมร้านเสื้อผ้า อันนี้เป็นร้านขนม
เทียบ
อืม ดูนะ
10 บาทเลยจ้า น้องเชฟ
เอ้าหัวจักเหรอ <laughs> น้องเซฟมีแต่คนรู้จักน้องเซฟ
เพื่อนคุณยายครับ
เลอ
ไม่ต่อ
อ่า
เดินเชื้อ เอาอีกไหมล่ะลูกเอาอีกไหม
เอาน้ำส้มอีกไหมลูก
เอาน้ำส้มอีกไหม พอแล้วน่ะ ข้าวอีกข้าวอีกเลยนะ
นี่กินอันนี้กับแม่ก็ได้นี่ เออ
ทิ้งแล้วทิ้งได้แล้ว
ไม่ไปรอถังขยะก่อนลูก
ถ้าจะเอาอีกก็เอาอีกนะเอาเลย เดินไปเอาเลยถ้าจะเอาอะ
เอาไหมเอาไปให้คุณยายด้วยไหมเนี่ย เอาไหม คุณยายกับพี่แก้ม สามแก้ว20เป็นป่ะค่ะเอาได้ไหม
เอาอะไรบ้างครับ
นั่นแหละเอาน้ำส้มนั่นแหละ
แต่ผมไม่เอานะ
เอา
เอาสมก็ข้าวๆเลยค่ะนี่ บ่มีแบ่ง20อ่ะ
แบ่ง20ไว้อะ มันเซฟเลยวะ นี่บ่ เอาครับ
แม่น ชีเล็กเอาถุงเดียวค่ะถุงเดียวคือสองถุงใส่จากถุง
ใช่คนเดียวป่ะ
เออ
เราคือไม่ออกดอกวะ
คนละพันนี่แอม
พันละพันเราก็อย่างเดียวกัน
สลัดคอสลัดแก้วบ่ค่ะหัวละ30 บาทจ้า ใส่คือบ่เห็น
ที่จะบอกว่าซอยอยู่เลย
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยนะคะ ทุกคนได้เต็มมือเลยค่ะ เต็มสองมือเลย นี่ของพ่อนัทดูสิ ซื้อกับข้าวซื้อของ ได้ของเต็มเลย ไหนสิ พ่อนัทได้อะไรบ้าง
ดูสิ
ดูสิเรามาช้อปปิ้งเต็มไหมน้องเซฟน้องเซฟพามาช้อปปิ้งได้ของเต็มเลยนี่ โอเคค่ะไปเดินทางกลับกันเลยค่ะ
อันนี้เดียว